การยอมรับเพราะงั้นเรื่องของการละหมาดเนี่ยทั้งซุนนะห์เกาลียะห์ฟิอลียะห์ตักรีรียะห์ทั้งคำพูดทั้งการกระทำทั้งการยอมรับรายละเอียดในเรื่องของการละหมาดครบถ้วนหรือยังล่ะ ครบหรือยังครบแล้วแม้กระทั่งกฎเกณฑ์เงื่อนไขของการจัดซอฟจะยืนห่างยืนชิดนบีสอนหรือยังนบีสอนแล้ว อย่าบอกว่านบีสอนไม่ครบไม่หมดนะ เฮ้ยนบีไม่ได้สอนวิธีการละหมาดในช่วงโควิดไอ้นี่โกหกใส่นบี เฮ้ยในช่วงโควิดละหมาดยังไงก็ได้อะนบีไม่ได้สอนเหรอ แปลว่าละหมาดของนบีเนี่ยมี แต่ละสูตรที่สังคมมันเปลี่ยนไป วันนี้มันเกิดโควิดเอาสูตรนี้เดี๋ยววันข้างหน้ามันเกิดโรคระบาดชนิดใหม่เช็คอาลี มันทำยังไง เอาอีกสูตรหนึ่งไหมอ่ะ เพราะว่าวันนี้คิดสูตรกันได้ในวันข้างหน้าคนรุ่นหลังจากเราเขาก็มีสูตรอย่างของเขาแปลว่ารูปแบบของนบีเนี่ยจะเลือนหายไปจากความคิดความอ่านของบรรดาผู้คน ทั้งที่ไอการยืนห่างเมตร2 เมตรมันไม่ได้มีที่มาจากคำสอนของนบีไอที่ไปอ้างตัวบทหลักฐานน่ะโกหกใส่นบีทั้งนั้นแหละ วันนี้เราต้องพูดให้มันชัดนะผมว่าท่านอาลีท่านเชคอาลีเนี่ยแกพูดชัด เราเรื่องของศาสนาเรื่องสำคัญอย่างเงี้ยเรื่องคอขาดบาดตายอย่างเงี้ยไม่ใช่มาง่อมแง้มง่อมแง้มอึ้งอึ้งอึมอึมอึมจะได้หรือไม่ได้ คนที่ ไปรับรองการกระทำว่ายืนห่างเมตรครึ่งถึง2 เมตร ว่าได้ว่าดี ทั้งที่บางคนน่ะไม่ได้ทำเองหน่อยนะแต่ไปรับรองให้ชาวบ้านทำว่ามันทำได้ทำดีเขาต้องรับผิดชอบการกระทำของบรรดาผู้คนด้วยและคนที่ทำเนี่ยต้องไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามัตด้วยแต่ก่อนที่จะไปตอบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามัตน่ะวันนี้ตอบตัวเองได้หรือยัง คนที่เขายืนชิดน่ะเขามีคำตอบอยู่แล้ว เพราะเขายืนชิดกันมาตลอดตั้งแต่ยุคนบีไม่เคยมีสักครั้งเดียวเลย ที่จะมายืนห่างกันเมตร2 เมตรอย่างเงี้ยไม่เคยมีนะ ไอ้ที่มีนะคือการแอบอ้างเดี๋ยวจะให้ดูว่าแอบอ้างอย่างไง อย่างเช่น อย่างฮะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลาศอลาตะลิมุนฟาริดินคัลฟันซัฟ ไม่มีการละหมาดแปลว่าละหมาดมันใช้ไม่ได้นะไอการยืนข้างหลังแถวเพียงคนเดียวอะละหมาดมันใช้ไม่ได้ ถามว่าตัวบทหะดีษอย่างเงี้ยซอฮีฮ์ไหม เฮียไหมแล้วยังใช้เป็นหลักฐานอยู่ไหมใช้เป็นหลักฐานอยู่อ้าวแล้วเวลาเขาอ้างอ่ะเขาก็ไม่อ้างต้นนี้สิ แล้วเขาไปอ้างต้นไหนอ่ะเขาไปอ้างของหะดีษอบีบักรอ หะดีษของอบีบักรอที่นบีกำลังนำละหมาดอยู่รุเกาะแล้วอบีบักรอเข้ามาในมัสยิดพอเห็นว่านบีกำลังรุเกาะอยู่กลัวจะไม่ทันรุเกาะมาตะกานู่นเลย อัลลอฮุอักบัรลงรุเกาะเลยเสร็จแล้วค่อยๆเดินเข้าไปในซอฟเขาก็อ้างอย่างเงี้ยนี่ไงอบีบักรอยังตักเบตมาจากข้างหลังแถวเลยแต่ถามว่าอบีบักรอตักเบตจากข้างหลังแถวแล้วยืนละหมาดตรงนั้นเลยหรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อบีบักรอค่อยๆเข้ามาในแถว เพราะงั้นนี่คืออาการอ้างอย่างผิดประเด็น แล้วที่สำคัญเขาบอกว่านบีไม่เห็นใช้ให้อบีบักรอไปละหมาดใหม่เลย ใช้ให้ละหมาดใหม่ไหม ไม่ได้ใช้ ในกรณีที่นบีไม่ได้ใช้ให้ละหมาดใหม่มุฮัดดิซีนเขาอธิบายอย่างไง กับที่พวกเราเอามาเข้าใจเนี่ยเข้าใจยังไงมันตรงกับเขาไหม บรรดามุฮัดดิซีนก็คือนักอธิบายอัลกุรอานเขาบอกว่าที่นบีไม่ได้ใช้ให้อบีบักรอไปละหมาดใหม่เพราะอบีบักรอยังไม่รู้ข้อฮุกกลมในตอนนั้น ว่ามันจะซอหรือไม่ซอแต่หลังจากอบีบักรอรู้ฮุกกลมแล้ว ทำอย่างนี้อีกนะจะซอไหม ก็ไปอ่านหะดีษให้จบสิคนพวกนี้จะมีปัญหาจะซุกหะดีษ ก็คือหะดีษต้นเดียวกันนั่นแหละข้อความอยู่ติดกันนั่นแหละแต่จะเอาตรงประเด็นที่จะเอาท่อนความที่เหลือไม่พูดนบีว่าไงกับอบีบักรอนบีบอกซาดะกัลลอฮุฮิรซันขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนความมานะพยายามของพวกเจ้านะวะลาตะอุดแต่อย่ากลับมาทำอย่างนี้อีกนะ นี่คือคำสั่งห้ามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะงั้น ใช้ให้ชิดมีไหม หะดีษบารานาเลยเยอะแยะเลยที่นบีสั่งให้ชิดติดกัน แถวให้ตรงให้ชิดติดกันดังแถวของมาลาอิกะฮ์หะดีษสั่งใช้ให้ชิดน่ะเยอะแยะแล้วหะดีษสั่งห้ามห่างนะมีไหม มีเพราะงั้นมีทั้งคำสั่งใช้ให้ชิดมีทั้งคำสั่งห้ามไม่ห่าง ห้ามไม่ให้ห่าง หะดีษบทเหล่านี้ ถูกนำมาใช้ชั่วระยะหนึ่ง ก็คือในระยะต้นที่เชคอาลีได้บอกไว้ ในระยะเริ่มแรกฟัตวาเหมือนกับจะเป็นอิจมะโลก อุลามะเกือบทั้งโลกนะพูดตรงกันหมดเลยว่ามันเกิดดอรูเราะห์แล้ว เอ้ยเราได้รับรุกซอแล้วข้อผ่อนปลนแล้วรุกซอชะรียะห์เป็นข้อผ่อนปลนตามบัญญัติของศาสนา รุกซอชะรียะห์ แปลว่าข้อผ่อนปลนที่ศาสนาผ่อนให้นะไม่ใช่มาผ่อนกันเองนะเพราะงั้นพอข้อผ่อนปลนของศาสนามันก็จึงต้องมีตัวบทคำสั่งของศาสนามารองรับ ตัวบทคำสั่งของศาสนาเยอะแยะเลยเช่นหะดีษของท่านหญิงไอชะห์เรื่องกักตัวที่บ้าน ใช่ไหม หนึ่งฟายัมกุซุฟีไบติฮีหรือฟายัมกุซุฟีบาลาดิฮีทั้งสองต้นเนี่ยซอฮีฮ์ทั้งคู่และอธิบายความซึ่งกันและกันก็คือกักตัวในเมืองหรือกักตัวที่บ้านของเขาเนี่ย นั่นคือต้นหนึ่งหรือหะดีษในซอฮีฮ์มุสลิมถ้าบอกว่าใครได้ยินเสียงอาซานแล้วไม่ไปละหมาด ไม่มีละหมาดใดๆสำหรับเขานอกจากเขาป่วยหรือเกิดอุซร อุปสรรคซอฮาบะห์ก็ถามว่ามัลอุซรุยารอซูลัลลอฮ์และอะไรมันเป็นอุปสรรคละนบีนบีบอกอัลคอฟุกลัว ความกลัวอุลามะก็อธิบายเรื่องความกลัวอะไรเอ้า อุลามะในช่วงแรกก็เอาต้นนี้แหละ เอามาเป็นหลักฐาน เพื่อยืนยันว่ารุกซอมันต้องกักตัวที่บ้านมันต้องละหมาดที่บ้านมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมนั่นคือในช่วงแรก แต่พอมาช่วงสองระยะหนึ่งกับคำฟัตวาใหม่อ้างดอรูรออีกแล้ว ในช่วงแรกนี่ว่าอ้างดอรูรอยกหลักฐานดอรูรอนี่หลักฐานเพียบเลยในช่วงแรกอะยกหลักฐานแต่พออ้างดอรูรอในช่วงที่สองหลักฐานล่ะ หลักฐานที่จะมาหักล้างหลักฐานที่อ้างในตอนแรกน่ะมีไหมเพราะอันเนื่องมาจาก มันต้องหลักฐานชนหลักฐานไม่ใช่เอาเหตุผลไปล้าง หลักฐานมันไม่ได้ เพราะงั้น เราจึงถามหาหลักฐานกันมากี่เดือนละ แล้วมีหลักฐานให้ไหม ไม่มี ไม่มีทำไมอ่ะก็เพราะมันไม่เคยเกิดในยุคนบีน่ะมายืนห่างเมตรครึ่งถึง2 เมตรน่ะไม่เคย หรือมีบางคนก็พยายามซุกประเด็นในเรื่องของการยืนไม่ชิดกันให้มันยืนไม่ชิดไม่ใช่นะผมถึงบอกว่าปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยนะ เราอย่าสับเพร่า คนเป็นผู้รู้ครูอาจารย์ต่างคนต่างก็เรียนมามีอิลมูมีวิชาการ แต่เวลาที่มาเป็นผู้รู้ครูอาจารย์ในบ้านนี้เมืองนี้แล้วอิลมูที่ร่ำเรียนกันมาเนี่ยไม่เอามาใช้หรือใช้ไม่ได้เลย กับวันนี้เนี่ย เสนอแทนที่จะเสนอตัวบทหลักฐานและวิชาการ แต่กลับเสนออะไร ตรรกะ แนวคิดตรรกะ ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้วันนี้จะไปเอาอิลมูของเพลโตโซเครติสอริสโตเติล จะไปเอาอิลมูตรรกะมาล้างหลักฐาน ผมบอกว่าหลักฐานซอฮีฮ์สักต้นหนึ่งมีไหมในเรื่องการยืนห่างเมตรครึ่งถึง2 เมตรมีไหม มันไม่มีไง มัน